สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวเกษตรกรทั้งหลายครับ ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทุกท่าน ทั้งที่ปลูกต้นไม้และก็ไม่ได้ปลูกต้นไม้นะครับ นี่ตอนนี้เป็น พายุ ตาลิมนะครับ ที่ว่าเข้ามาในไทยนะครับ ทั้งฝนตกนะครับ ทั่วประเทศ แต่ก็อาจจะไม่ทุกจังหวัดนะครับ อาจจะตกบ้าง มากบ้างน้อยบ้าง อันนี้ก็ที่ทางใต้นะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ตก 3 วัน 3 คืนนะครับ วันนี้วันที่ 4 ก็หยุดแล้ว ตกปล่อยๆนะครับ ผมก็เลยจะมา อัดคลิปไว้ จะพามาชม ต้นไม้ ที่ลงปลูกไว้นะครับ ที่เพิ่งลงปลูกไว้นะฮะ ช่วง หน้าฝน ก็คือเพิ่งเข้าปีนี้ชุมพร ฝนมาช้านะครับ มาช้า วันนี้ก็เดือนพฤษภานะเข้าพฤษภา หรือกรกฎา ผมก็จำเดือนจำวัน ก็ไม่ค่อยจะได้นะครับตอนนี้ ไม่ค่อยจะสนใจวัน <laughs> คืนเดือนปีเท่าไหร่นะ บางทีก็ ชีวิตมัน เหมือนดำเนิน ไป เรื่อยๆครับ แต่ก็ยังจำวัน จันทร์อังคารพุธศุกร์ เสาร์อาทิตย์ได้อยู่ เพราะว่าเราต้อง รับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่ากำลังยังทำงานส่งของให้ลูกค้าเงี้ยก็ได้ดูอยู่ ส่วนเดือนก็เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนกรกฎา นะครับ กรกฎา อันนี้ลืมจริงๆนะครับ ไม่ได้ดูมา จะพามาชม ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่คือพ่อตาปลูกไว้นะ ที่ผมมาปลูกไว้ก็เพิ่งจะมาปลูก ได้ตอน ช่วง มีต้น2 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ต้น ช่วง ต้นปีกับเดือน3ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นไม้ล้อมที่ปลูกมานะครับ นี่ฝนตกมาครับ พอลงปลูกฝนตกมา ดีเลยครับอย่างนี้ ไม่ต้องรดน้ำไปเลยนะครับ 4-5 วันได้เลย ถ้าตกกันขนาดนี้นะ มีทุเรียนนะครับ จะมาให้ดูแนว ปลูก เพลินๆนะฮะ ทุเรียนนะเพิ่งจะลงนะฮะเนี่ย เรียกว่าในถุงก็เพิ่งจะลง อันนี้หมูสารคิงนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็คือว่า <coughs> น้ำจะเป็นใช้น้ำบาดาลนะฮะ เป็นบาดาลกับฝน ตะแบก ขาดน้ำไป นานนะฮะ แต่เขาก็อึดมากอึดมาก อึดมาก ไม่ตายอันนี้ชมพูน้ำดอกไม้ คือถ้ารดน้ำใส่ปุ๋ยทุกวันเนี่ย รดน้ำทุกวัน นะครับ 2-3 วันครั้งหรือว่าทุกวันแล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยเรื่อยๆเนี่ยต้นก็จะงาม ทีนี้ว่าด้วยความว่า พื้นที่มันใหญ่นะครับแล้วก็ ดูแลในหลายทางหลายเรื่องนะ อันนี้ก็คือปลูกให้เอาให้รอด <laughs> ประมาณนั้น เอาให้รอด จะชำมะเลียงรอดได้ไหมชำมะเลียงอันนี้ก็2 ปีกว่านะนี่ เกือบ2น่าจะเป็นไม่ใช่2 ปีกว่าเกือบ3 ปีได้นะนี่พยอม เขาก็รอดนะฮะ รดน้ำ นานๆใส่ปุ๋ยที่ อย่างเงี้ยก็ปลูกพร้อมกันประดู่แดง แล้วเหมือนเขาขาดน้ำหลายช่วง เขาก็เลยไม่โต นะฮะ แต่อย่างพวกนี้ก็คือ น้ำเขาถึง นะเพราะว่าตอนแรกเป็นพ่อตาช่วยรดนะครับแต่ว่า ต่อเป็นสปริงเกอร์มาก็มัน ไหลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะมันดีบางต้นไม่ดีบางต้น บางทีอายุมากแล้วเขาก็ ดูแลให้ไม่ได้ทั่วถึงนะครับเพราะมันมีกิจกรรมทำเกษตรทำสวนเนี่ยมัน หน้าที่มันหลายอย่างนะฮะทั้งต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก ทั้งใส่ปุ๋ย ทั้งเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่พอมาเจอกับงานจริงๆแล้วก็จะทราบเลยนะครับว่า มันหนักครับไม่ได้ว่าทำเบาๆมันไม่ได้ทำทุกวันแต่มันก็มีเวลาพักได้อะไรประมาณเนี้ยพักแล้วทำพักแล้วทำ นี่เพิ่งมาลงครับจันหอมนี่ ฝนตกมาก็ชื่นใจ บุญนาค บุญนาคครับบุญนาค นี่ลงไว้เยอะเลยเต็มแปลง ใจคิดก็ทีแรกว่าจะมาลงเป็นไม้ล้อมนะครับ เป็นไม้ล้อม ขุดจำหน่ายมั่งปลูกไว้เป็นป่ามั่งอะไรเงี้ยฮะนี่กันแล้วก็พึก แต่ทีนี้ว่าพอเรามาทำจริงๆแล้วเนี่ยพอทำต้นไม้มาเนี่ยผมทำมา3 ปีเนี่ย โอ้โห ขุดไม้ล้อมนี่เนาะ หนักนะฮะ ถือว่าเป็นงานหนักทีเดียวแล้วขนไปแล้วไปขุดไปปลูกให้เขาอีกนะฮะโอ้โห นั่นแหละฮะ เลี้ยงต้นไม้ต้องใจเย็นนะฮะ นี่จำปาทองนะ นี่คือเลี้ยงต้นไม้ต้องใจเย็น ลิ้นจี่นี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ไม่ตายครับตายยากลิ้นจี่ พอเมล็ดไว้ ย้ายไปย้ายมารดน้ำมั่งรดมั่งเขาก็แตกมาอยู่ฮะก็เลยลงดินเลย วางกินผลเลย พอเมล็ดเอาไว้นะฮะเองนะ โดนเข้มขนอง นี่ยางนาต้นใหญ่แล้ว นี่มา30 กว่าปีแล้วครับ ไม้ล้อมนี่ก็คือว่า ค่อนข้างจะหนัก แต่เราก็ปลูกไปเถอะครับ มัน หนักเป็นช่วงๆพอเรา ไอตอนขุดปลูกตอนรดเราก็ต้องมารดน้ำทุกวันนะฮะ รดน้ำทุกวัน ลากสายยางมารดเนี่ยมันก็ ทำได้แหละครับแต่ก็ ต้องขยันหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ย ความอดทนเท่านั้นนะที่จะทำให้เขาโตนะฮะ อันนี้ก็ ฮอกกานีเนี่ยฮอกกานีกับสัก เนี่ยเคี่ยมกันน้อง อันนี้ไม้เพิ่งลงนะฮะ ไม้เพิ่งลงแต่อายุเขาก็ ปีแล้วครับอยู่ในถุงก็ปีกว่าๆแล้ว พวกนี้ เราก็ ควรจะปลูกไม้ที่ โตสักระดับ เมตรขึ้นไปนะฮะหรือเกือบเมตรอะไรอย่างนี้หรือเมตรกว่า2 เมตรก็ได้นะฮะถ้ามีไม้2 เมตร2นะฮะเขาก็คือ เขาก็จะพ้นหญ้า เวลาตัดหญ้าก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นไม่ไปโดนเขาอะไรประมาณนั้น แล้วเราปลูกลงดินจากต้นที่ว่าเป็นต้นเล็กๆไปเนี่ย รากเขาก็จะแน่น นะฮะแน่นไม่ต้องค้ำไม้ ไม่ต้องค้ำเลยครับเนี่ยลมแรงพายุอะไรมาไม่เป็นไร ไม่ต้องไปเสียบค้ำเลย แต่แบบบางที่ลมแรงจริงๆอ่ะ ก็ค้ำได้นะฮะค้ำได้ บางทีบางจังหวะมันเป็นที่โล่ง ค้ำไว้ก็ได้ฮะ แต่ถ้าเราลงดีๆเนี่ย ไม้เขาก็คืนตัวเขาไม่ล้มหรอกครับ ลมอะไรมาเถอะ นี่ต้นเกต พวกนี้เป็นไม้ป่านะครับ เหตุผลที่ว่าผมปลูกไม้ป่าเนี่ยนะครับเพราะว่าหนึ่ง เขาดูแลง่าย นะครับ สอง เขาสวยงาม นะครับสามไม้ก็ใช้งานได้ดี สี่มีเมล็ดให้เราเพาะได้ต่อเนื่อง ส่วนปลูกไม้ผลเราก็ไว้กิน นะฮะแต่ไม้ป่าเนี่ยเป็นไม้ปลูก เหมือนปลูกให้เทวดาเลี้ยงที่ว่าแต่เราต้องรดน้ำนะครับ เราต้องคอยรดน้ำเหมือนกันไม่ทิ้งเลยไม่ได้ อย่างน้อย ปลูกใหม่ๆก็ 3-4 วันให้ทีก็ได้ฮะ เราก็รดให้ชุ่มไปเลย พอนานๆเดี๋ยวเขาอยู่ได้ครับพอผ่านปี2ปีไปนี่ทีนี้ยาวละ นี่ความกฤษณา เนี่ยตอนนี้ก็คือพวก ต่างประเทศนี่เพื่อนบ้านนี่ก็โอ้โหเอาไม้จากประเทศไทยไปปลูกกันเยอะเลยครับเวียดนาม พม่าลาวนะครับ แต่ทางตอนนี้เป็นทางอาหรับก็มาเอาไปอีกจะไปทำสวนป่ามั้งแล้วเพราะเขาเป็นทะเลทรายนะครับเพราะเขาเห็นคุณค่าของต้นไม้ครับไม้ป่าเนี่ย เอาไปจากประเทศไทยนี่โอ้โหเยอะ ทั้งนายทุนทั้งอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมาย นี่นะครับนี่โกโก้นี่ โกโก้ ให้ลงทั้ง ไม้ประมาณ2 ปีกว่านะฮะ ก็เพิ่งมาล้อมลง กระถินเทพานะครับอึดมาก ก็คือ มันขนย้ายมาด้วยอะไรด้วยนะฮะมาจากอีกแปลงหนึ่งนะฮะที่เราปลูกไว้ ก็รอฟื้นเดี๋ยวถ้าเขาฟื้นแล้วก็โอเค นี่ เสียดายต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะเนี่ยปวกลง นี่ครับ ลง แต่ก็ คือยังแตกมาให้อยู่นะฮะนั่นน่ะ แต่จริงๆต้นที่แรกต้นนี้สวยมากเลยครับตอนเลี้ยงในกระถาง ใบเยอะมาก มีคนมาขอซื้อนะฮะแต่ผมก็ให้ต้นไปไม่ได้ขายต้นนี้ไป นี่ชมพูพันทิพย์ที่ดอกสวยๆนี่ฮะนี่ มีหมาด้วย หมาเจ้าของ ไอ้ตาล นะ ก็ปลูกไว้เกือบหลายชนิดเลยนะฮะเนี่ยเกือบทุกชนิดนี่ก็พิกุลนะ นี่ ปลูกไม้ป่าเนี่ยแหละครับสวยเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่สวนนี่ก็ หมากก็ลง หมากก็ตก กิโลกรัมละ20 บาทนะครับแกะแล้ว จากปกติ 30-40 นะฮะ เคยขึ้นไปถึง 60-70 นะฮะแต่แบบราคาหน้าสวนนะฮะพูดถึง ตอนนี้เหลือ20 บาท18 บาทอย่างเงี้ยครับโอ้โห เกษตรกรก็ ที่ทำหมากก็แย่นะแต่ก็ เขาเป็นเหมือนรายได้เสริมเขาแต่ว่ามันเสริมแบบ หมากแห้งนี่ก็คือหมายถึงว่ารอหมากตกลงมาเนี่ยฮะ รอหมากตกลงมาแล้วก็ มาตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็มาปอกเปลือกแล้วก็มาผ่าอีกโอ้โหไม่ใช่เรื่อง เล่นเลยนะครับกว่าจะได้กิโลละ20 บาทนะครับ มือแหกนะฮะ นะครับก็มีเครื่องตัดมีอะไรนะฮะเกษตรกร ถ้าจะเอากันจริงๆแล้วจะ ราคามันจะต่ำไปมันจะลำบาก แต่ด้วยความที่ว่ามีมะพร้าว นะครับ เก็บเดือนละครั้ง 2-3 เดือนครั้งนะ อะไรประมาณนี้ มีปาล์ม นะมีปาล์มมีกล้วยมีอะไรนะพืชที่แบบนั่น ปาล์มก็โลละ5 บาทเอ๊ะตันโลละ5 บาทกว่า6 บาท นะครับ ปกติก็จะอยู่ก็ราคาประมาณนี้ครับเคยลงไปถึง2 บาทกว่า แล้วก็เคยขึ้นนะฮะยุคที่ลุงตู่อยู่นี่ก็11 บาทกว่านะครับนะ ราคายางก็ ตกลงมานะครับอยู่ทรงๆเนี่ยครับเนี่ย เกษตรกรนี่มีผล กับเรื่องปัจจัยหลายอย่างนะ ดินฟ้าอากาศ นายทุนการเมือง คู่แข่งหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ กลไกการตลาดหลายอย่างนะแต่บางทีเราก็ต้อง ช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันประคับประคอง ตอนนี้มันดีอย่างที่เกษตรกรก็ยังพอมีหนทางเกษตรกรใหม่ๆนะ ปลูกเองแล้วก็คือขายเอง ทำเองนะก็ยังพอมีการต่อรองราคาได้บ้างนะอย่างเงี้ย หรือได้เลยแหละนะ มาที่เหมาะสมนี่พยุงนะ เนี่ยนะ คือเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราก็ต้อง ดูทั้งตลาดดูทั้งความเหมาะสมนะครับ ของราคาของ พืชของเรานะครับแต่ละอย่าง เราปลูกพืชหลายๆชนิดเราก็ดีนะฮะไม่ใช่ไม่ดีถ้าที่เรา พอจะมีนะฮะเราก็ทำ อย่างตอนนี้ เศรษฐกิจตอนนี้ ก็ถือว่าไม่ดีนะครับในทั่วๆไปเลยทั้งเศรษฐกิจประเทศไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วก็ดินฟ้าอากาศก็เนี่ยฝนมาช้าปีนี้พวกมังคุด ทุเรียนเนี่ยก็ ทางใต้เนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรนี่ก็ เสียหายเยอะนะแต่ถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับ ราคาก็ไม่ได้ตกอะไรมากแต่ว่าผลผลิตมันน้อยนะ เพราะปัจจัยหลักของเขาคือน้ำนะฮะทุเรียน มังคุดเนี่ย นะลูกเล็กลูกอะไร และยิ่งถ้าเราใช้ปุ๋ย ที่ เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยเคมีหรืออะไรพวกเนี้ย ผลผลิตช่วงแรกๆมันจะดีปี 2-3 ปีแรกมันจะดีแต่พอหลังจากนั้นมันจะทำให้ ต้องบำรุงกันหนักเลยครับเพราะดินมันเสียหายนะครับแต่ถ้าเราใช้อินทรีย์เนี่ยมันจะทรง มันจะดีขึ้นนะครับดีขึ้นอันนี้มันเป็นความเชื่อด้วยนะครับแล้วมันก็เป็นว่า ปัจจัยที่เราทำได้ทำเป็น มันเป็นของยากนะฮะไม้ผลนี่มันเป็นของยากไม่ใช่ของง่าย นะฮะแต่เราก็ต้อง เราไปเสียเงินค่าปุ๋ย อย่างผมที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยแหละ ก็บางอย่างจะเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์หน่อย โรยๆไป อะไรประมาณนี้มีบ้างที่ว่า พวกไม้ป่าพวกอะไรแต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เราก็ใช้อินทรีย์ที่เราทำเองนะฮะ ต่างๆตามสูตรน้ำหมักจุลินทรีย์มั่ง ขี้วัวแล้วเรามีวัวเราก็เอาขี้วัวมาใช้เราไม่มีเราก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะขี้วัว มัน ไม่ได้ มีธาตุอาหารอะไรมากนะฮะ แต่ก็ใส่ดีกว่าไม่ใส่แหละฮะแต่ใส่เยอะเกินไปก็ตายได้ นะครับ นะฮะ ก็ประหยัดต้นทุนแต่นี่พอดีแถวๆนี้มันก็มีวัวมาขี้อยู่ตรงแหล่งน้ำครับเราก็ไปเก็บมา ใส่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะฝาก นายกคนใหม่ นะครับคนที่30ของประเทศไทยนะครับ ก็ เอาใจใส่เรื่อง การเกษตรการท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็คุณภาพชีวิตนะครับของ ก็ต้องดูให้มันสอดคล้องนะฮะทั้ง ของ ทั้งภาคประชาชนในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะฮะ แล้วก็ อย่าไปแก้อะไรมาตรา112อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่มันจะทำลายระบบสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราทำให้ประเทศเรานั้น เสียหายหลายอย่างนะฮะ เงินทองคือของมายาข้าวปลานี่สิของจริงนะฮะจงจำมาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เรา อยู่ด้วยสงบสุข ใช้สติปัญญากันนะครับปรับชีวิตกัน ปรับปรุงนะจากผมเป็นคนในเมืองแท้ๆนะครับ ผมมาอยู่ต่างจังหวัดนี่ ผมก็ต้อง ประหยัดนะฮะเพราะรายได้ของต่างจังหวัดมันไม่ได้เยอะเหมือนในเมืองหรอกครับหาเงิน มันหายากกว่าแต่มันสบายใจกว่า แต่เดี๋ยวบทมันจะดีมันก็ดีเองนะฮะทุกอย่าง รายได้ของเรามันต้องใช้เวลาเกษตรใช้เวลาแต่ถ้าใครต้นไม้โตแล้วอะไรแล้วก็ ถ้ารู้จักทำรู้จักใช้นี่เป็นข้าราชการด้วยโอ้โหยิ่งดีใหญ่สองเด้งนะครับประมาณนั้น กินเงินบำเหน็จบำนาญด้วยแล้วก็ จากต้นไม้ด้วยอย่างนี้ก็ไปอยู่ได้ ก็วางแผนชีวิตกันเอานะฮะตรงนั้น ส่วนใครที่เป็นเกษตรกร 100% นะก็ต้อง ตระหนักตามกันหน่อยส่งลูกส่งหลานเรียน แต่ถ้าทำถูกทางมันมีทั้งพืชผักสวนครัวมีทั้งอะไรเราก็ ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะแฮปปี้มีความสุขนะฮะเนี่ย นั่นแหละครับ พลิกไปได้เยอะครับ เรามีที่ดินเรามีดิน เราก็ทำในที่ดินของเรานะครับ ให้ดีนะฮะ อดทน ทำให้ดีนะฮะ ตอนนี้ มีช่องทางการขายเยอะแยะทั้งระบบออนไลน์นะครับระบบ อะไรต่างๆอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ในดิน มันมีคุณค่าหมดแหละครับที่ว่ามันเป็นพืช อันนี้ยังมีเห็ดอะไรนะครับ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่ชำนาญเรื่องเห็ด คาดว่าน่าจะกินได้ เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปกิน นั่นแหละเห็นไหมมีเชื้อเห็ดอีกต่างหาก พอมันมีป่ามีอะไรพอเริ่มปลูกนะมีเชื้อเห็ดละ นั่นแหละ ในคลิปนี้ก็อยากจะ มาเล่าสู่กันฟังกันนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟัง อยากให้ปลูกต้นไม้หลายชนิดประมาณนี้นะ โดยเฉพาะไม้ป่านี่เราควรมีไม้ผลเราควรมีครับ พืชผักเราก็มีไป ดูที่เราชอบแล้วกันครับ เหลืองนะเหลืองปรีดียธร สตอ ราคาดีๆครับแต่มันก็ปลูกยากเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าโอ้ย ทนแล้งและชอบน้ำ นะฮะ ทนแล้งและชอบน้ำ แต่แล้งมากๆก็ใบร่วงหมด นะ ขยันรดน้ำนะฮะ ขยันรดน้ำให้ปุ๋ยนะฮะ ต้นไม้ก็ปัจจัยก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีพืชธรรมชาติขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะอยู่ที่เรารู้จักหรือเปล่านะ ถ้ารู้จักมันก็นี่ถ้านี่อย่างเนี้ยพวกนี้ว่านสี่ทิศนะ สวยออกดอกมาสวย เนี่ย พวกว่านสี่ทิศ ให้ชมกัน งามๆ เป็นกำลังใจให้แก่กันแล้วกันนะเกษตรกร ทุกท่าน ทุกคนแล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานของทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้อง ประคองชีวิตกันไป นะครับประคองชีวิตกันไป ค่อยๆ อยู่ค่อยๆทำค่อยๆกินกันนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวมันก็อะไรๆมันก็จะดีเองนะครับ สุขภาพเราเอาให้ดีไว้ก่อน นะครับ สุขภาพเรา จิตสุขภาพจิตเราด้วย สุขภาพจิตดีแล้วทุกอย่างก็จะดีไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝาก เอาไว้เท่านี้นะครับ ก็คือ สรุปก็คือ การทำงานทำอะไรก็แล้วแต่ต้องตั้งใจทำนะครับ ต้องสู้ครับต้อง อดทนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็คงจะประสบความสำเร็จได้นะครับเนี่ย ทุกๆคน นะครับผม สวัสดีครับ